ติดอย่างเดียวติดอย่างเดียวอยู่
สวัสดีค่ะ
ยังได้อยู่
อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิวนะคะ
ไม่หมึกอะไรเดียวกันหมึกมัน
ร่วมด้วยช่วย
อ๋อหมึกติดเหมือนกันติด
แปะได้
กันนะคะสินค้า
ได้เลยติดได้เลย
แปะหน่อยอันนึง
มาแล้วนะคะ
นับไปยัง
ติดหน่อยติดหน่อย
นับอยู่ค่อยอย่างละอันก็แล้วกันอยู่ค่อยอย่างละอัน เราจะไม่ครบนะอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะอ่านให้ออก
ติดเลย ไม่เป็นไรเราตีลังกาบ้างก็ได้ยาก
เอากุ้งมาเหรอ
อ่ะกุ้ง
ไหนแผ่นกุ้ง
อันนี้
กุ้ง
แผ่นกุ้งเนี่ยนั่นแหละหาดูก่อน
ในนี้แหละอยู่ข้างหน้าดูไป
ก็จะได้ไลฟ์ แล้วก็หมึกอันนึงอ่ะเดี๋ยวให้ป้าญาติที่หน่อยอันนึงหมึกกับเสือนะ นับรวมไปก่อน
ไม่ติดไม่ติด
ยาชิแกะจนกระดาษขาดวางวาง
ย่าจะไม่แกะแบบนั้นมันง่าย
คนบ่เคยนะโอ้ย
โอ้ย
นี่อันนี้ดันอย่างนี้
คนบ่เคยนะ
ใจเย็นอย่ารุนแรงมากอย่ารุนแรงมาก
กระดาษจะเป็นรูอ่ะ กุ้งแห้ง
นี่ดันแบบนี้นี่นี่
นี่ไงเจอแล้ว
เพื่อทีมส
นี่
ได้แล้ว
วทุกคน
เจอแล้วกุ้งแห้ง
เออมันจะภาพอะไรป้า
สวไม่เคยสวไม่เคย
อ้าวย่าชี
ทุกคนเดี๋ยวนะ
บ่เคยเฮ็ดโอ้ยไม่
เอ๊ะมันเหมือนแสงเข้า
โอ้ย
เคยจะขาย
อายะ
มันย้อนแสงทุกคนเดี๋ยวหันตรงนี้ก่อนนะป้าจะหันตรงนี้นะ
ไป
ส่วนเขาแพ็คก็แพ็คไปว่าป้าให้เขาทำคลิปด้วย
ป้า
นะ แปะกุ้ง
ตัวอย่างขอตัวอย่าง
โอเคกุ้ง
นะครับ FC ท่านใดจะสั่งปลาหมึกสั่งมาได้ตอนนี้เลยนะครับ
สั่งเลยค่ะรีบสั่งเลยค่ะตอนนี้
เอาสั่งปลาหมึกก็สั่งได้ทุกคน 199เหมือนกัน199ทุกคน
สั่งเลยค่ะท่านผู้ชม
คือ ใส่นี้ใช่ไหม กุ้งจะแปะได้หมดไม่ค่อยเรียบ
60
อันนี้คือทางร้านฝากมาให้ป้าทานนะคะขอบคุณทางร้านด้วย
ไหน ไหนตัวอย่างมา
นะอันนี้กุ้งถูกไปถูกใช่ไหม
นั่นแหละตัวอย่างมาเออเอา
เนี่ยใส่ตรงกลางเลย ไม้ป้าอันนึงแบ่งมาป้าอันนึงเอามานะมากุ้งอ่ะนั่นแหละนะ
เอา
ไม่แกะออกมา
อ๋อ
จะมาให้ FC ดู
อ๋อ
เหลือปลาเรียวกิวเอาแปะเรียวกิวมาให้หน่อย
ขนาดปลาลิกีก็ยังไม่รู้ว่าเป็นรถเป็นปลาลิกี
ตรงนี้มันจะไม่ย้อนแสง
กุ้งครบยังไม่ขนาดกับของทะเล
เนี่ย 20
อาหารทะเลมาแล้ว
นี่ทุกคน
สวยมากเตรียมแปะสวยมาก
สวยมากสวยมาก
หน้าตา แปะให้สวยเหมือนหน้าตานะถ้าแปะขี้เหร่ก็ขี้เหร่แล้วนะ
อันนี้เขาเรียกหมึกอะไรตัวนี้
เจาะตาหรือเปล่า หมึกตาตื้นแต่มันก็จะแกะตาแกะตา
ต้องดูว่ามีตาไหมถ้าไม่มีตาแสดงว่าเจาะ
ดูที่หมึกมีตาหรือเปล่าถ้ามีตาแล้วเขาเจาะไปแล้ว
3เฮ้ยย่า
เนี่ยสิ
ย่าค่อยๆแปะไม่ต้องรีบ
คุณอนุคุณอนุวัฒน์ว่าตีลังกาก็ตีไปเลยย่า
เจ้าสีเฝ้า
ไม่ต้องรีบ
เจ้าสีเฝ้าไปใส่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาหมุนอ่านเองเดี๋ยวเขาหมุนอ่านเอามันต้อง
แล้วก็งานเอง
ถ้าผู้ใดแปะเบี้ยวแปะกี่ไรยาสิ
คือ เดี๋ยว วันหลังจะให้ดูคลิปหนึ่ง
อะไร
ไอ้ที่ผลิตแชมพูอ่ะ
เหรอตีลังกาเลยบอก
พนักงานเขารับตั้งแต่70
โอเค
ปีถึง
เดี๋ยวให้ดูหมึก
ขึ้นไป
เหรอเหรอ
ก่อนนี่คือหมึกทุกคนนี่หมึกนะ
โอ้
ทำไปแล้วก็ค่อยจะหายไปทีละคนทีละคนจะจัดงานจะจัดงานไปแล้ว
ทำไมอันนี้มัน สัญญาณดีหรือเปล่า
เหรอ
เดี๋ยวอยู่โรงพยาบาลใส่ท่อหายใจอีกแล้ว
ไวไฟเขาขึ้นไหม ภาพชัดไหมทุกคน
ใครที่ได้รับกุ้งแห้งนะคะ
เขาปิดไม่ตรงเขาปิดดี
อันนี้
เตรียมแปะจ้ะ
นะไม่ใช่ของเรา
มันเป็นหมึก
เหรอ
ถ้าปิดสวยๆไม่ใช่ถ้าปิดไม่ตรงไม่ใช่ของเราเลย
แพรนะคะทุกคนนี่นะคะมาถึงแล้วเขาแพ็คมาแบบนี้เลยนะ
มันเป็นเอกลักษณ์
เอาแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ป้าก็จะมาติดสติ๊กเกอร์แบบนี้ นี่นะคะติดแล้ว นี่ไง นี่
นี่ยังไม่ได้นับ
เป็นกลับหน้ากลับหลังใช่ไหมมี
อ่ะมัน ไม่ก๋วยเตี๋ยวเลยนี่น่ะ
QR code ไลน์ด้วยแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยนะคะ
มันไม่เหมือนกัน
ตรงนี้
เอา
มันไม่เหมือนกัน
ลุงป้าหมึกแห้งนะคะ
อันนี้
อันนี้ก็พี่แอนก็ติด
บอกเขาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วเราก็
อันนี้คือหมึกอะไรอ่านป้ายด้วย
ไม่คอยติดไปเลยคอยติดกุ้งแห้ง
กุ้งมาแล้วนี่ไง
มันไม่ก๋วยเตี๋ยว
กุ้ง
อันนั้นไม่รู้ใคร
หมึกเหมือนกันหมึกเหมือนกันหมด
ยังไม่ได้ติดเลย
กุ้งเขาก็ซีลมาอย่างนี้เลย
ป้าบอกให้ติดตามเลย
บอก
ติดกันเออ
เลยบอก
อ่ะติดไปเลย
หมึกหมึกหมึก
ติดอะไร
แต่ต้องดูคำนะ
หมึกอันเดียวหมึกก็คือหมึกทั้งหมด
อย่าติดกุ้งใส่หมึกอย่าติดหมึกใส่กุ้งนะ
เออของคอยติดกุ้งอย่างเดียวนะ
จ้ะ
ปลาหมึกแต่มันหมึกใหญ่หมึก
ตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรหมึกเหมือน
น้อย
ไม่
กันเขามีแต่หมึก
ไม่เป็นไรแต่ว่าติดไว้แยกประเภทไว้นะเพราะเวลาไปส่งเนี่ย
เออ เวลา
มันจะไม่ปวดหัว
วางแยกประเภทไว้
อามา
มาเลยมา
อามาแม่เอ้ย
หมึกมันจะมี 3
โอ้ย
อามาแม่
อัน
ติดตายติดได้เลย
มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วนะเพราะว่าป้าสั่งไปก่อนล่วงหน้าที่จะไลฟ์อยู่แล้วนะคะ
อามาปะอามาแอน
อันนี้คือกุ้งนะคะทุกคนนี่
อ้าว
อันนี้กุ้งแห้งนะคะ199 199ค่ะทุกคน199นะคะ
อันนี้เราเรียก
ก็คือทางร้านเขาจะ
แล้วเรานั่งโอ้โหนั่งแบบสบาย
อะไร
ซีนสุญญากาศ
ไม่ได้หมึกแบนเนาะไอ้
ชิ้นละ 199ทุกคน
เขาซีนแบบสุญญากาศ
นี่หมึกอะไร
เขาซีลแบบสุญญากาศมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่
แน่นอน
ทุกคน199 บาท ทุกคน มาถึงแล้ววันนี้นะคะ ล็อตแรกของเราทีนี้เราก็ไม่ได้ โอ้ให้ทุกคน สั่งพอประมาณก่อนมาลองดู นี่คือกุ้งนะอันนี้คือมาเนี่ยคือเราไม่ได้ทำนะเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วเขาซีลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีของเองเลย
เออแล้วอ่าน
อันนี้คือ 199นะคะทุกคน
ปุ๊บยาว 80
นี่ ลุงป้า
นี่ปลาริวกิว
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
นี่คือกุ้งนะทุกคน
แกะตาตื้น
เหลือปลาเรียวกิวให้ป้าหน่อย
ผ่ากลางแพ
เชิญ
เหลือ
แอ
ครับ
ปลา
นพี่แอน
ใครมา
ริวกิว
ครับ
ใครมา
แอน
ของใครครับ
ฮะ
ของที่
ของใคร
นี่หรอก
อ๋อ ของที่กับ
บึก
ตีเลย
อันเนี้ยบึกแกะตาตื้น
แกะตาตื้นคืออะไรตัวอะไร
หมึก
เสือเอาริวกิวให้ป้าหน่อย
เขาเขียนว่าหมึกจกตาแหละเอาหมึกไม่ใช่หมึกเจาะตา
บึกเจาะตา
แต่เขาเคยเขียนว่าแกะตาตื้นอ่ะ
อ๋อแกะตาตื้น
ไม่รู้เขาเรียกภาษาเป็นหลายภาษาหรือเปล่า
อย่างนี้เลยเนี่ย
อันโน้นผ่ากลาง
เดี๋ยวพี่แอนเดี๋ยวแปะ
นี่ก็ว่าไอ้นี่
อะไร
ติ๊กเกอร์ให้หน่อยแปะติ๊กเกอร์ปลาเรียวกิวให้หน่อย
เอาริวกิวเสือ
สติ๊กเกอร์อยู่ไหน
แกติ๊กเกอร์ริวกิว
อะไร
ย่าอาชีทำไมมันยักษ์ขี้เหร่จังเลยเจ้า
อ่ะ ขาดเลยเหรอเล่นกันขาดเลยเหรอ
หั กเลย
นี่ขาดเลย
ยาไม่เคย
สติ๊กเกอร์แกะง่ายๆ
ทำ
ไม่เคยทำ
โรงงานแบบนี้
เอออ่ะนี่
ไม่
ไม่เคย
อ่ะ
ย่าชีวางกับพื้นอย่าไปวางกับขา
ทำใครทำยังไงเลย วางกับพื้นอันนี้บอก
เออนั่นล่ะ
ว่าก็หาในคอยนี้คอยบ่เคย
แม่อาชีติดสติ๊กเกอร์ขาด
จะแจกแค่โอ้นี้ก็ขาดแล้วนี่
สติ๊กเกอร์ขาด
ริวกิว
แจกแค่นี้ก็ไปแล้วเนี่ย
ขัดตัง
ริวกิว
ขัดตังทุกคน
โอ
เมื่อกี้ให้
้ยพี่น้อง
ใช่ไหมตกลงอันนี้คือบึกตาตื้นเนาะ
ดูกุ้งไปแล้วเมื่อกี้ให้ดูกุ้งแล้วนะคะนี่ ทางร้านก็จะซีลให้แบบนี้มาเลยนะคะเนี่ย
แล้วก็อันนั้นผ่ากลาง
เพราะว่ามันเยอะ 80ไงใช่ไหม
ป้าไม่ได้แพ็คเองนะคะเขาซีลมาให้เลยนี่คือ 199 บาทนะคะ
อันนั้นผ่ากลาง ใช่ไหมแล้วก็ผ่า
เออ
แล้วก็
อ อกอย่างนี้
อันนี้เป็นหมึกก็จะเป็นหมึกแพ
แล้วก็นั่นคือแพร
อันนี้
หมึกแพนะคะอันนี้คือหมึกแพ
85 อันนี้85ใช่ไหม ติ๊กให้หน่อยติ๊กให้หน่อยไปในบ้าน
อะไร ครบแล้วใช่ไ
85
หมึกแพรนะคะหมึกแพรอันนี้คือหมึกแพร
ไม่มี 85 มีแต่ 80ว่ะ
80 แหละ80
นะ
เขาแถมเหรอ
ทุกชิ้นนะ199หมดเลยนะคะทุกคน
ติ๊กให้หน่อยเขาเรียกว่าอะไร
นี่มีสติ๊กเกอร์ด้วย แปะให้แล้วก็มีวิธีการเก็บรักษาให้ด้วยนะคะในนี้
ตัวนี้เหรอเสือ หมึกแพ้นี่เหรอ
199ทุกแพ็คนะคะใครสนใจก็ทักมาได้เลย
เออนั่นแหละหมึกแพปลาหมด
ไลน์ อันนี้หมึกแพร
ถูก
นี่หมึกแพร
โอ้ยอะไร นี่ว่าง
ของย่าชีละปนเนี่ย หมึกแพรหมึกอันนี้หมึกอะไรย่าชีน่ะอันนี้ผ่ากลาง
มันเป็นเด็ก
คอยเบิ้งให้อยู่คอยเบิ้ง
ฝึกงานเด็กฝึกงาน
อ๋อเบิ้งปูจะเบิ้งอะไรเบิ้งก็ยาชีน่ะ
อ้าวเขาก็ให้ปูนี่เบิ้งเขาก็เบิ้งได้ ถ้าปีนี้ได้เบลปีนี้เบล
อันนี้หมึกแพรนะคะทุกคน น้ำนิ่ง ใหม่ๆส่งหมึกไปค่ะรอจ้านะคะนี่199นะคะทุกคน แพ็คมาอย่างดีเลยนี่
มีไม่เยอะนะครับล็อตนี้มีไม่เยอะนะ
ของมาเร็วมากป้า
ล็อตนี้มีไม่เยอะ
ครับรีบสั่ง
สั่งก่อนอร่อยก่อน
สั่งมาแล้ว
สั่งก่อนอร่อยก่อน
ไอ้รอมีละปิ้นยังไม่หมดเลย เรา pre-order เอาไว้แล้วไงเรา pre-order เอาไว้อันนี้เป็นหมึกผ่ากลางทุกคน หมึกผ่ากลางนะคะนี่ ไวรัลกุ้งเด้อสั่งคุณสมนาจ้า แล้วคนก็บอกรอกุ้งเขาบอกกุ้งใส่ได้หลายอย่าง นี่ทุกคนอันนี้หมึกผ่ากลางนะคะหมึกผ่ากลางขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะนี่อันนี้คือเขาซีลมาให้เรียบร้อยนะทุกคนนะนี่ป้าก็แค่มาแล้วก็แปะสติกเกอร์แปะสติกเกอร์ทุกคน199 199สนใจก็เบอร์โทร 0927947526 0923924458 นะคะทุกคน นี่อันเมื่อกี้อันนี้เป็นแกะตาใช่ไหมไม่ใช่เกาะแกะตาหรือเจาะตา
ริวกิว
แต่เขาเขียนว่าแกะหมึกตาตื้นหมึกอะไรนะ
ริวกิว
หมึกที่เขาปิ้งขายในงานน่ะนะ
นะ
นี่
เออเขาปิ้งขายแล้วเขาอิ่วน่ะ
รู้อีก
ใช่
นะ
อันนี้
เขาอิ่วในเครื่อง
เนี่ย หมึกตาตื้นหมึกแกะตาทุกคนหมึกแกะตาแต่เขาเขียนมาว่าหมึกตาตื้น ทุกคน ไม่รู้เขาเรียกภาษาอะไรหลายหลายอย่างนะแต่เราเรียกหมึกเจาะตาดีกว่า ตาตื้น อันนี้ก็ 199เหมือนกันนะคะทุกคน
ใส่ เราจะได้เช็ดง่าย
เขาบอกว่าตัวนี้หากินยากนะเรียกเจาะตาค่ะใช่ไหมนะเขาบอกว่าหากินยากนะอันนี้นะไม่รู้เหมือนกันว่า มันหากินยากจริงไหมนี่เขาซีลมาให้เรียบร้อยนะคะ แพ็คซีลมาให้ป้าไม่ได้แพ็คเองไม่ได้ป้าไม่ได้ใส่ซีลอย่างนี้นะทุกคนเขาทำทางร้านเขาทำมาให้เลยนะคะนี่แล้วก็เราจะแพ็ควันนี้น่าจะส่งพรุ่งนี้แหละนะคะน่าจะส่งพรุ่งนี้ เดี๋ยวรอพริกจากคุณนายแอนก่อน คุณแอนบอกทั้งปลาร้าทั้งปลาหมึกเธอกันละป้า อันนี้ปลาริวกิวทุกคน
ปลาริวกริว
อันนี้ปลาริวกิวนะคะปลาริวกิวถ้าใครสั่งปลาริวกิวใครที่ชอบทานนะคะนี่
ต่อเลย
นี่ก็เขาซีลถุงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวใสเลยตัวใสเลยอันนี้คือปลาริวกิวแปลถูกหรือเปล่าบางทีริวกิว
เดี๋ยว ไปชนบ้าง
ปลาริวกิวนะคะทุกคน ใครสนใจนะทุกอันเลยทุกชิ้นนะคะชิ้นละ199 บาทนะคะทุกคน199 บาทนะคะ
โอ้ฝากตั้งสองปาก
ไม่ได้บวกเพิ่มนะไม่ได้บวกเพิ่มนะคะทุกคนก็
8 นาที
ส่งฟรี
คือฟรีค่าจัดส่งนะส่งฟรีส่งฟรีนะคะ
ซื้อหนึ่งอันก็ส่งฟรี
ไม่มีบวกเพิ่ม
หนึ่งชิ้นก็ได้
หนึ่งชิ้นก็คือได้เลยนะคะ199นี่คือส่งฟรีหมด
อ๋อ
199 ส่งฟรีหมดเลยโอ้โห
เลย ส่งฟรีหมดเลยทุกคนนี่นะคะ
มันจะคุ้มค่าส่งไหมเนี่ย
ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะปลายทางได้โอนได้ปลายทางได้ทุกคน
คิดดิ โอ้
นี่นะคะ
ตามใจลูกค้าสุด
ตามใจลูกค้าสุดๆอ่ะ ใช่ไหม โชว์แต่ปลานี่ใสมากเลยเขาทำเนื้อใสมากแต่เขาบอกว่าปลาริวกิวจะเนื้อหวานนะมันจะออกหวานถ้าใครชอบหวานก็จะเป็นแบบปลาริวกิวเราก็จะได้กินริวกิวก็วันนี้แหละเพราะว่า
ๆริวกิว
นี่ทุกคนขอบคุณทางร้านด้วยมาฝากป้าด้วยมีมาฝาก
ไม่เคยกินเลยเนี่ย
แยกถุงต่างหากใส่มาฝากป้าแล้วเนี่ย
ปลาริวกิวเนี่ยเคยได้ยินไหมเนี่ย
เคยกินแต่ที่เขาทำแกงส้ม
ขอบคุณเจ้าของร้านนะจ๊ะ
อ๋อ
อันนี้ก็ไม่เคยกิน
โอ้ยซื้อฝาก
แกงส้มขาย
เลยพี่
ค่อยว่ากัน
ปลาริวกิว
อ๋อ
อันนี้ไม่เคยกินริวกิวเลยพี่
ปลาตัวขาวตัวเล็กๆเหรอ
อ่า
อ๋อ
ไม่เคยกินริวกิว
เหมือนตามร้านอาหาร
แกงส้มใต้เนี่ยนะ
เคยแต่ริวกิว
เอาหัวไปหัวหางไปหาง หัวกับ
ใครที่สั่งก็รอรับได้เลยนะจ๊ะรอรับได้เลย
ไม่เคยบิดพลิ้ว
ไม่เคยบิดพลิ้ว
สั่งเลย
สัญญาเป็นสัญญา
สั่งมาเลยสั่งมาเลย
สั่งเลย ถ้าใครบอกแต่มีคนชอบกุ้งเยอะมากนะ ป้าก็เคยตอนแรกป้าคิดว่าไอ้กุ้งแห้งมันเขากินกันยังไงแล้วแหละ
ใครที่สั่งกุ้งแห้งให้แอนติดสติ๊กเกอร์เด้อ
นี่กุ้งแห้งนะคะทุกคน เกี่ยวกันไหม
เดี๋ยวไม่กินกันตรงนี้แหละ
บอกไม่สั่งตอนติดสติ๊กเกอร์นี่แหละ
ไม่สั่งก็ติดสติ๊กเกอร์นี่แหละ สั่งไปแล้วจ้ะตอนนี้รอทุกคนนะ
เดี๋ยว มันจะพอไหมเนี่ย
ชิ้น
มันจะ
มันจะไม่
199นะคะ
พอส่ง
พอนะ
กุ้งตัวใหญ่มากไอ้เนี่ย
ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอล็อตต่อไปก็ได้เดี๋ยว
กุ้งตัวใหญ่มากเลยก็ นี่นะคะ
นั่นแหละ
หมดนี้เดี๋ยวก็มาอีก
ใช้สั่งก่อนก็ได้อร่อยก่อน
สวยเลยสวยเลย นะคะ
รับหัวรับหางเบิ้ง
ปลาริวกิวทอดไฟอ่อน นะป้ามันไม่เร็วมันหวานอ๋อ
อ๋อ
น้ำตาลมันโดนน้ำมันมันก็จะไหม้
ถ้าเราไม่ชอบเราก็ใส่ไอ้หม้ออบร้อนได้ใช่ไหมหม้ออบร้อนอ่ะหม้ออะไรนะเขาเรียกอ่ะหม้อทอดไร้น้ำมันอ่ะ
หม้อ อบไร้น้ำมัน
ใช่ไหม
ชอบแบบไหน
ใช่ไหม
ชอบไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
นี่ทุกคน อันนี้คือทางร้านที่ทางร้านเขาส่งมาให้ป้าเขาแพ็คแล้วนะเขาแพ็คใส่ถุงใส่ซองให้เรียบร้อยป้าก็แค่มาแปะนะคะทุกคนนี่มาแปะสติ๊กเกอร์ของเรา
เออ
ลุงป้า กุ้งแห้ง ไม่ใช่เป๋าแห้งนะกุ้งแห้ง
ชื่อแบรนด์ดีแล้วป้ากุ้งแห้ง
ใครยังไม่สั่งทุกคนสนใจสั่งได้199 199นะคะทุกคน199นะคะ คือเราไม่ได้มาแพ็คเองนะเขาทำให้เรียบร้อยเลย เขาทำให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนี่เราก็มาแปะสติ๊กเกอร์
นะอย่างนี้คนแพ็คตัวนี้
น่ารักน่ารักของเรานะคะทุกคนนี่ แบบนี้เลยแบบนี้เลย ก็ทำ
โอ้
เปลี่ยนสติ๊ก
อย่าง
อย่าชี้
เกอร์
สะอาดเลย
ปิดเร็วจังเลย
เปลี่ยนสติ๊กเกอร์ไอ้นี่ปลาหมึกอะไร
โอ้
ปลาริวกิว
รีวิวเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่เอานี่ไปดึงไป
ริวกิว
อ่ะเอาไป
ดึงอันนี้ไปเปลี่ยนสติ๊กเกอร์
ริวกิวเนี่ย
เปลี่ยนนะย่านะ
เอา
ย่าอย่าไปปนกันเด้อ
เนี่ยเอา
ปลาหมึกเมิดหรือบ่
จ้า
เอาไว้จ้ะ
หมดแล้วมีแค่นั้นแหละ
เอาไว้ก่อน
อย่าไป อย่านะยาชีอย่าไปปิด
เออบอกให้ค่อยแล้วก็อ่านไม่ได้ออกได้นี่
อ่านอะไร แปะสติ๊กเกอร์กับมิแต่คนอ่านหนังสือบอกเลย
อ่านหนังสือไม่ได้ออกได้นี่ปลากระริวกิวอันนี้เท่าไหร่ขนาดปลากระริวกิว
โอ้ยอย่าแปะมึกใส่กุ้งแปะกุ้งใส่มึกอยู่
อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้เลย
เขายังไม่รู้เลยว่าปลากระริว
เอาไอ้ปุ๊บเมื่อวานดูดิ
เป็นยังไงปุ๊บปากกระริวคิว
60
เรียกยังเรียกไม่เป็นเลยจะไปรู้ได้ไงนะ
40 50 60 เออเลือกก็เลือก
ถ้าใครยังไม่ได้ก็คือ
ถามป้าปลาหมึกอะไรนะ
รอบต่อไปเราสั่งเพิ่มเราสั่งเพิ่มทุกคนรอบนี้ก็จริงๆป้าสั่งมาลองป้าสั่งมาลองที่สั่งรอบแรกที่มาถึงไวเพราะว่าป้าสั่งก่อนแล้วป้าค่อยไลฟ์ไง
ปลาหมึกแพ ปุ๊ ปลาหมึกแพ
กุ้งแห้งใส่น้ำพริกกะปิจ้าสันว่า
โอ้อันนี้ปลากระริวกิ
อันนี้หมึกผ่ากลางหมึกผ่ากลาง
เออกุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งตัวใหญ่
แทบจะไม่ได้กลิ่นเลยทุกคนเพราะว่าเขาซีลเรียบร้อยแล้วเขาซีลเรียบร้อยแล้วกุ้งตัวใหญ่มากเลยป้า
มันจะหนักกว่า อันนี้อะไรกะริวกิว
นี่ค่ะทุกคน
เขาชื่อปลาริวกิวไม่ใช่
หมึกก็น่ากินสันว่า
ปลา
กะริวกิว
กะลิวกิว
โอ้
ปลาริว
ปลาอะไรนะ
อันนี้หมึกแพอันนี้หมึกแพนะทุกคน
กิว
สิบส่งมา
ย่า ปลาริวกิว
อันนี้หมึกแพ ซีลเรียบร้อย
ปลาริวกิว
เออ
อันนี้ใช่ไหมนี่
ไม่ใช่ตะลิวกิว
80นี่ใช่ไหม ใช่ไหมเสือ
มาถึงแล้วนะจ๊
อ่ะ
80นี่ใช่ไหม
ะ
ปลาริวกิว
เดี๋ยวป้าก็ติดสติ๊กเกอร์ก่อน
อ่า
มาส่งมาให้กัน
นะเดี๋ยวป้าก็
ส่งมาจะเรียง
จริงๆปริ้นไปบางส่วนแล้วแหละแต่เดี๋ยวแอนส่งมาอีกแล้วก็จะป
ครบเปล่า
หมายถึงว่า
ริ้นตอนเย็นกัน
มาอามาอามาอามาริวกิว
จะไปเรียนทางโน้น
อามาริวกิว
อย่าป้าแยกกลุ่มเลยเดี๋ยวปิดผิดเดี๋ยวไปกันใหญ่แล้วสัตว์ว่าไม่มีใคร
เรากุ้งส่งก่อนเด้อเราค่อยส่ง
ริวกิว
ย่าชี้แกะ
ไม่มีใครหรอกมีแต่ย่าชี
ไม่ผิดหรอกครับไม่ผิดไม่ผิดไม่
ที่ดู
นี่แหละ
เป็นไร
หนังสือหาอ่านไม่ได้แล้วแปะอย่างเดียวเลย
ไปอย่างเดียวเลยย่า
มา
พนักงานคนนี้ต้องดูแลใกล้ชิด
ต้องดูแลใกล้ชิดเลยปุ๊
ต้องดูแล
ปล่อยไม่ได้
เฮ้ยปล่อยไม่ได้เลย
พนักงาน
ป้า
นะ
ปุ๊ก็อ่านไม่ได้เหมือนกัน
ปุ๊อ่านไม่ออก
เออ
เอาละเอาละงานนี้เอาละ
เอาละงานนี้งานนี้
ไม่ใช่ว่าจะพึ่งพาอาศัยกันได้มันไม่ได้
มันพึ่งไม่ได้ปุ๊อ่านไม่ออกย่าที่อ่านไม่ออกอยู่กลุ่มเดียวกัน
ไม่ มันไม่ยากมันไม่ยากช่วยดูได้ช่วยดูได้
จบเลยบาท โอ้
ช่วยดูช่วยดู
ใหม่สดน่ากินป้าใส่ตัวขาวใสเลยทุกคนนี่
ขาวใสมากเลยครับปลาเรียวกิวนี่ใสมากเลยครับ
ตัวสวยตัวสวยเลย คั่วในกระทะไฟอ่อนง่ายกว่าปลาริวกิวอ๋อ
มันอันเดียวกัน
นี่ทุกคน
อันเดียวกัน อันนี้ในเรื่องแบบทอดเอาบริเวณเรื่องเอาปิ้งแบบ
เอาจิ้มยังไงเขากำลังอธิบาย
เอาละ
เอาอีกแล้ว
ไม่ได้เอาสติ๊กเกอร์ที่เหลือ ไปให้หมดเลย
แล้วจะไปพับไปรีบกันทำไม
ทอดไฟอ่อน
ไอ้แกะสติกเกอร์ก็ไม่แกะไปทีละบรรทัดบอกไปแกะหัวแกะท้าย
แกะบรรทัดอยู่กำลังฝึกหัดจังหวะ
เออ
กำลัง
กำลังหัดอยู่
ค่อยสอนกำลังสอนเขาสอนให้อยู่นี่
โอ้ย
อ้าวไป
น้องปุ๊
มันเบิดระบอกวันนี้เอามาอีละแม่
จ้า
เอารีวิวมา
โอ้
รีคิวมา
เก่งเลยพนักงานเนี่ย
เก่งนะเนี่ย นะเนี่ย
เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
เก่งทุกอย่าง
ไม่ใช่เก่งเพราะอะไรจำเก่งจำรูปร่างมันเอาไง
ครับ
จำรูปร่างอ๋อนี่กุ้งอันนี้ปลาอันนี้ริวกิว
ถูกครับ
อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกแต่ว่า
หมดแล้วบอกวันนี้น่ะขึ้นหน่อยแท้
เ
กำลังมันเหรอ
มาอีกแม่
ไม่
ย่าเก็บใส่ถุงคืน
ปลารีคิวนี่แหละ
กำลังมันเดี๋ยวเราจะเช็คกุ้ง
เออ
เอามารอบแรกเอามาเซิร์ฟดูก่อนนะ
5
ถ้ายังมีอีกก็ต้องสั่งเพิ่มเข้ามา
เรียวเกียวน่ากิน
10
มาเซ็ต
เป็นปลาหวาน
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยกินเคยกินแต่แกงส้ม
10 กุ้ง
สั่งในไลน์
ปลา
ครับ
แอดก็ได้ค่ะทุกคนไลน์แอดก็ได้หรือ
แล้วเป็นไข่
ID ไลน์
15
แต่ไม่เคยกินตัวมัน
0923924458
20
ทุกคนเหมือนโทรบอกกุ้ง
ถูกแล้ว
หมดแล้วบ่
ตัวใหญ่มากเลย
เออ
เขาบอกกุ้งตัวใหญ่กุ้ง
20
ตัวไม่กินเหรอ
ไซส์ใหญ่ไม่เค็มนะคะทุกคน
ปลา
ตรงนี้
25
ป้า
อ๋อกุ้งแห้งแบงค์
ฮะ
เขา
50
ให้ผมซื้อ ขอ
30
เอาได้ไหม5 อย่างก่อนได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ผมซื้อเลยอ่ะ
เอา
30
พี่ซื้อเลย
ครับ
ได้
35
เดี๋ยว ที่เราก็สั่งอีกก็ได้
40
เอาพี่
รีบอ่ะรีบ
เอาพี่รีบ
เออรีบ
จัดให้จัดให้
เออ
จัดให้
เห็นไหมปุ๊จัดก่อนปุ๊เดี๋ยวเราจะไปทอดกินในครัวเราเนี่ย
เอาทอดกินในครัวเลย
45
ทอดอร่อยก็อร่อยนะทุกคน
46 47 48 49 50ของ
ห้า
ผู้ใหญ่ข้าวกันค่ะวันนี้
ป้าอันหนึ่งถูกแล้ว ถูกแล้วอันนี้50ห่อของป้าไปอันหนึ่ง
แปดเก้า
กุ้ง
10
อ๋อ
ต้องติด
พี่น้อยขอกล้องหน่อย
นั่นน่ะ
พี่แอนยังสวยเลยวะเนี่ย
3
ลงก็แหน
30 40 50
กุ้งแห้งถูกแล้ว 50
เดี๋ยว
เอ้าทำไม
ขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย
อันนี้50
ใช้ผู้หลักผู้ใหญ่หน่อย เดี๋ยวระวังลื่นถุงระวังลื่นถุง
ตัวแรกใช่ไหมพี่เสือ
อะไรนะ
ตัวแรกทำไมเนี่ย
เพียวๆอันหมดสุด
ถูก
มันต้องไปถูก
แล้วก็อะไรอีกแล้วก็ตัวนี้เหรอ80
ที่ตัวเนี้ย
กุ้งเช็คแล้วเด้อกุ้งเช็คแล้ว 50
ที่กำลังติดนั่นแหละ
เนี่ยกำลังติดเนี่ยมันเยอะ
โอเค
80
เห็นแล้ว
ปลาอันนี้กองละ10
กำลังติดนี้
พี่นะกดให้หน่อย นี่ถ่ายนี่
หืม
ถ่าย
สั่งมาล็อตแรกอะ
โอ้โหต้องถ่ายหน้าปกหน่อย
เอ็ดกล่องละ 10 เอ็ดกล่องละ10 เนาะ
ลองขายลองขาย